การให้อภัยคือการหยุดกรรม หลายคนเข้าใจว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ คือการยอมให้คนผิดลอยนวล หรือคือการทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในทางพระพุทธศาสนา การให้อภัยไม่ใช่การยอมคนอื่น แต่คือการหยุดกรรมของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ประโยคนี้ไม่ได้พูดถึงคนอื่น แต่พูดถึงจิตของเรา ลองมองให้ลึกลงไป เวลามีคนทำร้ายเรา พูดไม่ดีใส่เรา เอาเปรียบเรา หรือทำให้เราเจ็บปวด สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั่นคือผลของกรรมเก่า แต่หลังจากนั้นถ้าเรายังโกรธ ยังแค้น ยังคิดซ้ำๆ ยังอยากเอาคืน ตรงนี้แหละครับ คือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้าง หลายคนเจ็บครั้งเดียว แต่ทุกข์ซ้ำเป็นร้อยครั้ง เพราะใจไม่ยอมปล่อย พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราไปบอกว่าเขาถูกต้อง ไม่ได้สอนให้กลับไปคบคนทำร้าย แต่สอนให้วางใจให้พ้นจากไฟของโทสะ เพราะโทสะไม่เคยเผาคนอื่นก่อน แต่เผาใจเราเป็นคนแรก การให้อภัยในทางพุทธไม่ใช่เรื่องของเขา แต่เป็นเรื่องของเรา คือการบอกกับตัวเองว่า พอแล้วเราจะไม่แบกต่อ เราจะไม่สร้างกรรมเพิ่ม เมื่อใจไม่โกรธ กรรมใหม่ไม่เกิด เมื่อกรรมใหม่ไม่เกิด วงจรแห่งทุกข์ก็หยุด บางคนบอกว่าให้อภัยยากมากทำไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่ามันง่าย แต่พระองค์สอนว่ามันจำเป็น เพราะถ้าไม่ให้อภัย คนที่ติดอยู่กับอดีตไม่ใช่เขา แต่คือเรา การให้อภัยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แค่เริ่มจากการเห็นความจริงว่า ความโกรธไม่เคยเปลี่ยนอดีตได้ แต่ทำลายปัจจุบัน เมื่อเรามองเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกคนล้วนทำไปตามเหตุปัจจัย ตามกิเลส ตามความหลงของตน ใจจะค่อยๆคคลาย ไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะเราเข้าใจกรรม สุดท้ายนี้ การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญให้คนอื่น แต่คือของขวัญที่เรามอบให้ใจของตัวเอง เพราะทันทีที่เราให้อภัย กรรมหยุด ใจเบา และความสงบก็เริ่มต้น การให้อภัยจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญา และคือหนทางหยุดกรรมอย่างแท้จริง สาธุ